รู้นะว่าจะทำอะไร รู้ไหม ผู้สูบบุหรี่ในสถานที่เขตปลอดบุหรี่ผิดกฎหมาย มีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท อยากสูบไปเลย สถานที่บางแห่งเขาจัดพื้นที่ให้สูบบุหรี่ได้ สูบบุหรี่ในที่ห้ามสูบ มีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท สถานที่สาธารณะไม่จัดเขตปลอดบุหรี่ เจ้าของสถานที่จะมีโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาท พบเห็นผู้ละเมิดโทร 0 2590 3342
ร่วมดับบุหรี่โดย สสส.